อืม ไปบอก อืม ไปบอกน้ำ ไปบอกไอติมดีกว่า ฉันรู้แล้วใครเป็นคนเอาแมวเหมียวมาไว้บ้านฉัน บ้านฉันมีกล้องวงจร หืม เอ๊ะ นี่ฝาแฝดเหรอ ใครกันนะ เป็นไอติม นี่หรือนั่น ฉันไม่รู้ เอาไงดีนะ ฉันนี่แหละ ไอติม นั่น น้องฉัน และนี่ฉัน ทำไม มาทำไม มานี่ มีอะไรจะให้ดู หึ อะไรเหรอ เดี๋ยวดูเองนะ มาบ้านฉันนี่แหละ เอ๊ะ จะให้อันไปดูอะไร มาน่ะ นี่ ฉันจะมีอะไรให้ดู บ้านฉันมีกล้องวงจร แค่นี้เธอก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนเอาแมวมาไว้ที่บ้านของฉัน นี่แหละกล้องวงจร ฮึ เอาไม่ได้ โอ๊ย นี่ไง นี่เธอดูนี่นะ เฮ้ยจริงด้วยขอบคุณนะ ฉันหายโกรธแล้ว อืม โอเค ฉันกลับแล้ว ไว้เดี๋ยวฉันมาหาใหม่ ก็แล้วกัน ไปแล้ว โอ้ย ไปดีกว่า ไปถามแม่ดีกว่า โอ้ย ไปถามแม่ ถามแม่ แม่ ทำไมน้องเป็นแบบนี้ล่ะ หืม ทำไมน้องเป็นแบบนี้ ทำไมน้องเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะคุณแม่ หืม แม่ อ๋อ น้องน่ะเหรอลูก ไว้เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะ งั้นเดี๋ยวไปนั่งกันก่อน รู้ไหมน้องเป็นโรคที่ร้ายแรงมาก แม้แต่แม้แม้แต่คุณหมอก็ยังรักษาน้องไม่ได้เลย ปะ เดี๋ยวแม่พาไปนั่ง เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง เอาไหม ก็ได้ค่ะคุณแม่ มาจ้ะ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังแล้วนะ เข้าเรื่องกันเถอะ ตั้งแต่สมัยก่อน แม่ได้ขอคุณหมอ นี่ คุณหมอคะ ทำช่วยลูกดิฉันเถอะนะคะ ถือว่าดิฉันขอร้องละ เอาอะไรมาแลก ฉันก็ยอม
ไม่ได้หรอกนะครับ คือคุณหมอก็อยากจะช่วยแหละ แต่คุณหมอไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ถ้าอยากจะให้ลูกของคุณเป็นปกติ ก็ต้องบินไปญี่ปุ่น เพราะว่าหมอที่นั่นรักษาได้ คุณหมอทางประเทศไทยนี้ช่วยลูกคุณไม่ได้ เพราะลูกของคุณเป็นโรคที่ร้ายแรงมากๆ
นะคะ คุณหมอ ถือว่าฉันขอร้อง
ไม่ได้ครับ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้เองเหรอคะคุณแม่ งั้นหนูไปก่อนนะคะ หนูไปดูน้องก่อน ได้สิจ๊ะลูก ค่ะ คุณแม่ มันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอ น้องถึงได้เป็นแบบนี้ นึกว่าน้องเป็นอะไร ทำไมมันร้ายแรงขนาดนั้นนะ นี่ ลูกเบาได้เบานะ เบาอะไรหรอคะคุณแม่หืมโรตีไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร